และบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยนะคะ นอกจากที่จะเป็นความพิเศษในเรื่องของการแถลงข่าวแล้ว วันนี้ยังเป็นวันพิเศษของคนอีกคนหนึ่งด้วย
ฮะ <laughs>
วันอะไรนะ วันอะไรวันอะไรวันอะไร
วันอะไรนะ
วันเกิดของบิวกิ้นนั่นเอง คุณบิวกิ้น ปีนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้ยี่สิบเอ็ดแล้ว
เอ้ย ก็ใกล้ๆ
แก่แก่ยัง
ไม่ใกล้อะไร
ห่างจากก้อยไม่เท่าไหร่เองเนาะก้อยอยู่เท่าไหร่
ไม่เอากลัว กลัวกลัว คุณบิวกิ้นคะ
ครับผม
วันนี้วันเกิดของคุณ คุณมีอะไรที่อยากจะฝากบอกกับใครเป็นพิเศษไหมคะ หรืออยากพูดอะไรกับใครในวันนี้
ก็จริงๆอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่มางานแถลงข่าวซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอกันวันนี้นะครับมาเหมือนกับว่าพูดว่าไงมามาดู trailer ครั้งแรกพร้อมกันมาเหมือนกับว่า เอ่อรับฟังข้อมูลแรกเกี่ยวกับซีรีส์แรกของกันนะครับผมแล้วก็อยากขอบคุณ ทีมงานแปลรักฉันด้วยใจเธอทุกคนที่เหมือนกับว่าทุกคนตั้งใจทำกันมากๆเลยแล้วก็
ครับ
ขอบคุณ ทุกๆคนที่มาในวันนี้นะครับก็ วันเกิดปีนี้ผมไม่มีอะไรจะให้นะมีเป็นความรู้สึกดีๆกับอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะ
โอ้ หล่อนะเนี่ยคนนี้ใครเนี่ย
เอา
อ๋อ
แหวนเด็กแต่วันนี้ก็คือของขวัญที่แฟนๆเอามาให้
คุณของขวัญเยอะมาก คุณบิวกิ้น
น่ารักจังเลยค่ะ
น่ารักมากน่ารักมากๆ
โอ้
คุณอยากจะพูดอะไรกับพวกเขาหน่อยคะบิวกิ้นค่ะ
แฟนคลับคุณน่ารักมากจริงๆนะ
ก็ อยากขอบ
พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยนะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ มี ตั้งใจเอาของมาให้ตั้งใจแบบอวยพรแล้วก็เหมือนกับว่า มอบสิ่งดีๆให้กันนะครับผมผมก็ขอให้สิ่งดีๆกลับสู่ทุกๆคนนะครับแล้วก็ปีนี้วันเกิดไม่มีอะไรให้นอกจาก ความรู้สึกดีๆกับซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับผม
เออ แต่วันนี้เรามีให้คุณค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า social distance แล้วก็จะใช้วิธีการดับเทียนแบบนี้นะคะ
ขอเสียงปรบมือให้บิวกิ้นด้วยค่ะ